นะครับเข้าในช่วงที่2ของรายการคนดังนั่งเครียดนะครับวันนี้นะครับอาจารย์จะ มาถามถึง สังคมณปัจจุบันเขาได้พูดกันลือกันว่าเนี่ยนางสาวบีดอมิสแกรนด์ไทยแลนด์2014นะครับได้ไป เปิดหอให้กับผู้ชายที่โรงแรมนะคะเขาจะอธิบายถึง ความเป็นมาว่าอย่างไรเขาจะมีอะไรที่จะอธิบายให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านไหมครับ
ค่ะ อันนี้ก็มีดอกก็เครียดเหมือนกันนะคะ ที่หน้าไหนอะมันเอาข่าวลือมาจากไหนมันพูด
อ๋อ
คือว่าแบบว่าฉันก็เครียดนะคะ
และอันที่จริงคุณไปกับผู้ชายที่โรงแรมไหมครับ
ไม่จริงอ่ะนั่นเป็นเรื่องไม่จริงนะคะ มันเอาข่าวลือมาจากไหนนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ คือว่า คนดังอ่ะก็แบบนี้เลยนะคะ ถูกใส่ร้ายเออนะคะ
อ๋อนะครับบางครั้งนะคะสังคมนะครับพอเห็นคนอื่นได้ดีกว่าก็จะพยายามทำให้คนผู้คนนั้นนะฮะได้เสียจะทำให้ตัวเองดีขึ้นนะครับและสำหรับวันนี้นะครับรายการคนดังนั่งเครียดขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีไม่ว่าจะเป็นกิฟฟรีนเนสเล่แล้วก็ผู้สนับสนุนอีกมากมายนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็ขอฝากให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านนะครับให้ อย่าลืมนะครับติดตามชมรายการคนดังนั่งเครียดในครั้งต่อไปนะครับวันนี้รายการคนดังนั่งเครียดกับดิฉันนาง ยิ่งศพนะครับแล้วก็บีดอนนะครับขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
บีดอนะคะ สวัสดีค่ะ